ต้องยอมรับการตรวจสอบถ้าเราทำแบบนี้ไปเนี่ยเราจะไม่มีเกียรติและไม่มีศักดิ์ศรีในวุฒิสภา
ก็เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่กำลังถูกสังคมจับตามองอย่างหนักเลยนะครับสำหรับประเด็นดราม่าของหมอเกศแพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัยที่ต้องบอกเลยว่ามีดราม่าเข้ามาไม่หยุดเลยจริงๆตั้งแต่ที่เจ้าตัวถูกแต่งตั้งให้เป็นสวด้วยคะแนนที่สูงที่สุดในประเทศทำให้เริ่มถูกสังคมจับตามองนะครับว่าสวท่านนี้เป็นใครแล้วเมื่อมีคนไปส่องประวัติการศึกษารวมไปถึงความสำเร็จต่างๆที่หมอเกศได้แจ้งไว้ในตอนที่ลงสมัครสวก็พบพิรุธหลายอย่างจนเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคมทางด้านของหมอเกศก็ได้ไปออกรายการดังเพื่อชี้แจงเรื่องราวดราม่าทั้งหมดพร้อมกับได้มีการโชว์ระดับปริญญาเอกที่อ้างว่าจบมาจากเมืองนอกให้ทุกคนดูแต่หลังจากที่คนเห็นวุฒิดังกล่าวแล้วหมอเกศก็โดนขุดโดนแฉหนักยิ่งกว่าเดิมเพราะชาวเน็ตจับโป๊ะได้นะครับว่าปริญญาที่หมอเกศนำมาให้ดูมันไม่ใช่เลยพบพิรุธมากมายเต็มไปหมดแต่ในตอนนั้นหมอเกศก็ได้มีการออกมาปฏิเสธพร้อมกับได้มีการแต่งตั้งทนายเดชาเป็นที่ปรึกษาทางกฎหมายเพื่อดำเนินการฟ้องร้องกับคนที่เข้ามาวิจารณ์หรือคอมเมนต์ทำให้เสียหายแต่เรื่องราวก็ไม่ยอมจบลงง่ายๆเพราะมีคนขุดเรื่องของหมอเกศออกมาแฉไม่หยุดจนหมอเกศต้องปิดโซเชียลและฝากทนายเดชามาแจ้งนะครับว่าไม่ประสงค์จะให้ข้อมูลหรือสัมภาษณ์ใดๆทั้งสิ้นจนเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคมทางด้านของทนายเดชาก็ได้มีการออกมาไลฟ์พูดถึงการทำหน้าที่ของทนายความที่ไม่ว่าจะเป็นใครจะเป็นฝ่ายถูกหรือเป็นฝ่ายผิดทุกคนจำเป็นต้องมีทนายใครจะมาจ้างก็รับหมดเลยไม่ผิดจริยธรรมวิชาชีพไม่ผิดศีลธรรมเป็นการทำงานปกติแต่ว่าต้องรู้อยู่แก่ใจว่ากำลังทำผิดหรือทำถูกต้องไม่ทำลายหลักฐานไม่วิ่งเต้นล้มคดีแล้วก็ต้องไม่ทำผิดให้กลายเป็นถูกมีความซื่อสัตย์และรักษาผลประโยชน์ให้กับลูกความทำงานอย่างตรงไปตรงมาถ้าผิดก็คือติดคุกไปส่วนในประเด็นของหมอเกศทนายเดชาก็ได้เปิดใจนะครับว่าเคยขอถอนตัวหลายครั้งแล้วแต่คุณหมอยังไม่มีคนมาดูแลคดีต่อถ้ามีคนเข้ามารับช่วงก็พร้อมที่จะยุติบทบาทหน้าที่ในทันทียังคงเป็นกำลังใจให้คุณหมอแต่ถ้าคุณหมอผิดจริงก็ต้องเข้าคุกหรืออาจจะโดนปลดจากตำแหน่งสวแต่ทนายเดชาก็ได้มีการบอกเอาไว้นะครับว่าการที่จะเอาหมอเกศลงจากตำแหน่งสวไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะเส้นสายของหมอเกศไม่ธรรมดามีพรรคมีพวกมีผู้ใหญ่คอยให้การช่วยเหลือเยอะแยะยังไงก็ต้องสู้กันด้วยหลักฐานถ้าแพ้ก็ไม่ได้เป็นสวแต่ถ้าชนะก็รอดแล้วหมอเกศก็เคยบอกไว้นะครับว่าจะไม่ถอนตัวเพราะกว่าที่จะได้เป็นสวไม่ใช่เรื่องง่ายเชื่อว่าเหตุผลที่หมอเกศได้รับเลือกนั้นไม่ใช่เพราะจบสูงมาจากเมืองนอกแต่เพราะเขารู้จักกันดีไม่ธรรมดาหรอก
ถามว่าผมเคยถอนตัวคดีสวเกตกมลไหมเคยครับขอถอนตัวจากการเป็นทนายหลายรอบแล้ว
จนล่าสุดเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม ทางด้านของทนายเดชาก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกครั้ง โดยได้มีการออกมาพูดเตือนสติหมอเกศว่าที่ออกมาพูดในครั้งนี้เป็นการพูดในฐานะของอินฟลูเอนเซอร์ไม่ใช่ในฐานะของทนาย เพราะตอนนี้ประเด็นของหมอเกศมีเรื่องผุดขึ้นมาทุกวัน จากการที่คุณหมอไม่ยอมออกมาชี้แจงเรื่องราวทั้งหมดให้สังคมได้รับรู้ แค่ออกมาชี้แจงเรื่องนี้ก็จบไปนานแล้ว แต่ทางผู้ใหญ่ของหมอเกศก็แนะนำให้อยู่เงียบๆปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปเดี๋ยวคนก็ลืมเอง อยากสะท้อนให้ทุกคนได้เห็นเกี่ยวกับประเด็นดราม่าของหมอเกศว่า ถ้าคุณหมอกล้าออกมาเผชิญหน้ากับความจริง ทั้งเรื่องของตำแหน่งที่ได้มาหรือเรื่องวุฒิอะไรก็แล้วแต่ ถ้าสื่อเขาได้ข้อมูลแล้วเขาก็จะไม่เด้งข่าวเรา แต่พอเรื่องเงียบตามที่ผู้ใหญ่แนะนำคนก็จะตามไปสืบเพราะคุณหมอเป็นคนสาธารณะยังไงก็ต้องโดนตามตรวจสอบทุกวันจนกว่าจะลาออก หรือจนกว่าเขาจะได้ความจริง เจอนักข่าวที่ไหนเขาก็จะตามเอาไมค์ไปจ่อปาก ถ้าคุณหมอไม่ออกมาชี้แจงก็จะทำให้การทำงานมันยากขึ้น เพราะคุณหมอเป็นสวมีหน้าที่ตรวจสอบผู้แทนคนอื่นๆ ดังนั้นคุณหมอต้องยอมรับการตรวจสอบด้วย จะหนีทุกวันแบบนี้ไม่ได้ มีแต่จะทำให้ความน่าเชื่อถือลดลง วันนี้ผมขอพูดหน่อยอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด ใครๆก็บอกให้ผมถอนตัว แต่ผมยังเคารพคุณหมอยังเห็นใจ ดังนั้นคุณหมอต้องออกมาเคลียร์เรื่องนี้
จำไว้เลยนะหวังดีเราเป็นสวมีหน้าที่ตรวจสอบคนอื่นเราต้องยอมรับการตรวจสอบ